ไม่ผลเนี่ย
จับสวิงแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดีไปทางเพื่อนนักตกปลาด้วยนะครับ วันนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาตกปลาชะโดนะฮะอ่างเก็บน้ำประแสนะฮะ จังหวัดระยองใช่ปะ
ใช่ครับ
นี่ก็น้องออยครับ รายงานตัวนะครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ป๊อบครับ
สวัสดีครับ
มาลำบากอีกแล้ว
นี่ครับดูสภาพครับ
หาที่นอนได้อีกแล้ว
ทีมงานนี้ไม่เคยสบายครับ ที่มาตกปลาชะโดครับปล่อยทุ่นไปอยู่ไกลๆนู้นครับ ได้ไป2 ตัวแล้วฮะ ถ่ายไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งไม่ได้ถ่ายเนี่ยตอนนี้ก็เงียบอยู่นะครับเป็นเวลาบ่ายโมงแล้วครับ ขามือ เลย กินแล้วครับ โดดครับ ท่านผู้ชม
อยู่เลยนะ
ฮะ
ถ้าอยู่เลย
เข้าอยู่ ไอ้ยังไม่เอาเลยจะไม่ตั้งสายแล้วเลย
อ่ะนี่นะ
มาเลยนะครับ โอ้ มาเปลี่ยนเหยื่อครับน้องอ้อยสับแล้ว ครับ ปลาไปทางไหนลากมานี่เลย ปลาไปทางไหน
มาไปฝั่งนู้น
ใช่ อ๋อเดินมานี่ดิเดินมานี่ดิใช่มันพันเบ็ด
โอ้
รุด
ยหลุด
กินปลาไหลอ่ะถ้าจะไม่รีบสับอ่ะ
มันตึงไปแล้วไงไม่
ส่ง
เข้าแล้ว
ได้เปิดหน้าลอกไง
ไปเลย ส่งไปเลยปลาไหลไม่ต้องรีบสับหรอก
โอ้ยมันติดเบ็ดแล้วนะ
ติดแล้วแต่มันมาหลุดตรงนี้ถือว่าติดแล้วเมื่อกี้
โดดหลุดเลยอะ ถ้ามันอันนี้มันหลุดตั้งแต่
อยู่ไหมวะ โอ้ยสับโหดมาก
ปลาย้อนปลาย้อน
สับโหด เหมือนโกรธใครมา
ปวดปลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวบอ
เออ
เดี๋ยว สามคันเลยเหรอ
เออ อ๋ออ๋อเออ ตัวไม่ใหญ่ครับ
โดนไม่ใหญ่ครับ
โอเค กบโดนไปแล้วนะครับ
จะเอาขึ้นมาตีใหม่ไหมเนี่ย กูจะไปเล่นปู ลืมปลาเลย อันนี้แม่งบินเข้าทุ่นแล้วเนี่ยแม่งวิ่งออกทุ่นไปเลย
โอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวไปชมนะครับ กบได้ตัวใหญ่ไซส์สวยนะครับตัวนี้ ไซส์สวยกันเลยทีเดียว มาแล้ว ไซส์ที่รอคอย มาแล้ว นี่ครับ โอ้โหใหญ่ ดูมือครับอุ้ย
3 โลได้ไหม
ดูมือครับ ใหญ่ ดูดิจะหลุดแล้วไม่เชื่อเลยไม่หลุดหรอกไม่หลุดหรอกติดเยอะอยู่ สายสวยครับตัวนี้ โอเคครับ ผมตัวต่อไป มันกินอยู่แล้วไง
ฮะ
มันกินอยู่แล้วไง
มันลากเบ็ดหัวทิ่มลงไปข้างนอกนะ
เลยเนี่ย เอาไว้เอาไว้เอาเลย เอาเลยเมื่อกี้
อยู่ไหม
ไม่อยู่ว่ะ
ไม่อยู่
โอ้ยไม่อยู่
หมุนมาหน่อยหมุนมาหน่อย
มีไซส์ไว้ตัวเนี้ย
มีไฟ
เฮ้ยติดทุ่นปั๊มติดทุ่น
ไอ้เหี้ย ปล่อยก่อนปล่อยย้อนปล่อยย้อน
ติดทุ่นพี่
เข้าทุ่นครับ
เข้าทุ่น
เอา
ปลาอยู่ไหมปั๊บ ไม่อยู่แล้ว
อยู่นะ อยู่ไหมเดี๋ยวนะ เขย่าทุ่นดูดิ ติดหน้าลองเขย่าทุ่นดูดิ มันตึงอยู่เนี่ย นู่นน่ะออกไปนู่นแล้วนู่นน่ะ
เรานึกว่าตัวใหญ่
ติดทุ่นนะ
จะทุนก็ต้องเอาอีกเอานี้วางไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
แล้วก็ไปเอาอีกคันหนึ่งมา
ปลาอยู่ปลาอยู่โอ้
ฮะ
มันจะตึงอยู่
ยปลาอยู่ ปลาอยู่ออกเร็วออกเร็ว ปลาอยู่ ไม่ออกจากทุ่นว่ะ เอาเรือมาป๊อปเอาเรือมาป๊อปเอาเรือมา ปลาอยู่ปลาอยู่
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่อยู่ได้อยู่
ยกไม่ตึงมือที่ไหน น่าจะ10นะพี่ตัวเนี้ย น่าจะ10นะ
<laughs> ใหญ่2 โล อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับวันที่2ของเราวันนี้
มาแล้วมาแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คันนิ่ง Fishing Thailand นะครับจากเมื่อวานรวมยอดปลาชะโด4 ตัวนะครับ
วัดแช่ไปเลย แช่กระชังไปเลย
วันนี้ก็ พากันลงแต่เช้า
พี่มันรู้นี่หว่า
เป็นเวลา
ฮะ
รู้นี่หว่ากระชัง
6:30 นะครับ นี่
เอาสอดเลย เดี๋ยวใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่มีไซส์สอดเลยสอดเลย
ถอดหางดิ
นั่นแหละเป็นไงอะครับมาแล้วตอนเช้า
โอเคครับผม
อย่าให้ถึง
อ่ะ
อย่าให้ถึงครับ
จานป๊อปสับนะครับ
ป๊อปจานป๊อปสับ
นี่ชะโดตัวแรกของเราวันนี้
ขามือเลย
สุดยอดใสสวย
อย่าให้ถึง
มาแล้วครับสุดยอดครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผม
ชมกันเรื่อยๆครับวันนี้
กระชังอะ เข้าลึกไหมวะ
โอเคครับ ลุ้นกันยาวๆครับผม
ทีมอยู่ไหน
เนี่ยเข้าทุนอยู่ไหมเนี่ยฟองฟอดเลยนะ
เนี่ยตกตรงนั้นแหละมันกำลังวนมาข้างหน้า
เฮ้ยมันบนไปทั่วแหละพวกเนี้ยปลามันเข้าเป็นฝูง
มาแล้ว อยู่ไหม
อยู่
ป้อง
เอา
ป๊อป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 เก็บสายเก็บสายหน่อยป๊อปป๊อป ป๊อปเก็บสายไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
เขาทุ่นวะ เขาทุ่น
ฮะ
เขาทุ่น
พอทุ่นเยอะ ไอ้ปลาพวกนี้มันฉลาดเลยวะ อยู่ไหม
ไม่อยู่ เอ้า ไม่ใช่คนละคันนะวะ
ไม่อยู่หรอ
เออ โอเค ลุ้นตัวต่อไปครับ ไซส์ใหญ่เยอะอยู่นะเนี่ย
เยอะ
ขึ้น
ที่ขึ้นมันมีแต่ไซส์4ไซส์5นี่แหละ
ดูมันจิบเลยนะ ดูมันจิบดินะ ดูดิ
ไม่อยู่
ไม่อยู่วะ
ไม่อยู่ ป๊อปป๊อปป๊อปสายมึงสายมึงจับก่อนจับก่อน
อะไร
สายมึง มันดึงปลามันดึง เอาลงเอาลงไหม
จับก่อนจับก่อนจับอะไรมัน
ไม่จับเอ็นน่ะ เช็คสายก่อนดิ ไม่มีของใครหรอก เดี๋ยวก็ทำบายเลย
ล้มแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ กองมา อยู่ไหม นายจัดแล้วครับ ขึ้นฝั่งเลย
โอเค
นี่ครับนาย เข้าตัวเข้าตัว
ปิดเลยปิดกล้องเลยแล้วก็ถ่ายไปเลย
ครับ
ใส่คอเลย กดตัวล่างนะ
นี่ครับเช้าเช้า ตัวที่สองครับ ครับของนายมีอาการนะ
ติด
นะครับ
ลงขึ้น
นะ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  อยู่
อยู่
ฮะ ไม่อยู่เหรอ มันมีอาการไปทีนึงแล้ว
อยู่ไหม
อุ้ยเหี้ยไปแล้ว
หัก
อยู่ไหม
อยู่
โอ้ยสับให้แล้วคันหักไปแล้วนะครับ หักไปแล้ว
โหดจัด มาเทสคันกันเนี่ย
ใครที่อยากจะสนับสนุนคันหรือส่งคันมาเทสส่งมาได้นะครับ
ใครจะส่งคันมาเทสนะครับ
ให้น้องออยก็เทสให้นะฮะ ส่งมาเลยครับรับเทสคัน
โหดจัด
โหดจัด สับโหดเหมือนกดใครมา
เฮ้ยติดสายน้ำมาเนี่ย
เออ ผมจะไปเอาไก่มานะครับ น้องออยสับไป ตัวนึงนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ขอดูไซส์หน่อย
แต้มที่สี่ มาเลยครับวันนี้ชมกันเรื่อยๆ
สุดยอดไซส์สวยตัวนี้
ปลากินยากมากเลย
ใหญ่ใหญ่โอเคครับ ใหญ่ เขาทุนนี้
เขาทุ่นเหรอปล่อยก่อนปล่อยก่อน ทุนไม่ลอยนะปล่อยก่อน
อยู่
อยู่ ปลาอยู่เดี๋ยวมันวิ่งออกเอง
มีไซส์อยู่เนี่ย พันแล้วออย พันทุนแล้ว
อยู่ไหม
อยู่อ่ะ
รอพักนึงรอพักนึง
ไปแล้วมั้ง
ดึงหน่อยดึงดูดึงดูอยู่ กินเหรอ ลงไปกินเลยนะ
เห็นไหมน่ะ โอ้ย อยู่
มันดึงไปตั้งนาน อยู่ไหม
ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ ใช่เลยโอ้ย
ไม่รู้เห็นปลามันวิ่ง อยู่ไอ้ป๊อปอยู่แล้วเนี่ย
อยู่ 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 พอแล้วพอแล้วปั๊บ เปิดได้ลอกเลย
เล่นไปเล่นไป
อยู่ไหม
อยู่
ยอด นั้นบอกจัดให้ ตัวไม่ใหญ่นะครับ สวยสวยสวย เอ๊ะ ของผมจะติด ทุ่นไปก็หลุดไปแล้วนะครับไม่ได้ตัว โอเค
นะ
ไม่อยู่
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ช้า
มันจะหาในมอยป๊อปอีกแล้ว
ต้องไวจริงเหรอ ช้าไม่ได้เนี่ย
ให้ตายเถอะ
ปล่อยให้มันดึงเลย
ตึกตึกตึกกันแล้วต้องสับมันต้องสับแล้ว
มันกินแนวไหนของมันวะเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
มันกินยังไงมันตอดเสียนหรือไงวะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
มันกินเสียนเลย
มา
เฮ้ย
ไม่อยู่อีกเหรอ
อะไรวะ
มันเป็นยังไงครับเนี่ย
เข้าทุนอยู่ทางขวาไหมนะฟอง ของน้าก็หลุดตัวใหญ่เยอะตัวนั้นอ่ะ กินเสร็จต้นออกขวาไงถ้ามันออกซ้ายเสร็จโจร
ตอนนี้ดีสุดเลย โอ้ยไม่อยู่
ไม่อยู่
ช้ากว่ามันอีกอะ
<laughs> เดี๋ยวรอดูของผมเดี๋ยวรอดูของผม
อยู่
อยู่ไหม
อยู่ เสียน้อย ต้องเจอคนอย่างนี้
หลุดไปเป็น10
หลุดไปเป็น10
มีไซส์ป่ะ
ปลาน้อยแรงดีอยู่เนี่ย
อ๋อ
แรงดีมาก
เอ๊ะ
แบบนี้อยู่
เดี๋ยวตัวครับ เอ้ มาแล้ว
มันจะไปไหน ทำไมสับกันไม่ นี่
ออยลงมาปูมาด้วยนะ กระปูกระปู กระปู
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ครับ
โอ้นึกว่าแต่ตัวใหญ่เห็นคันงงขนาดนั้น
มาแล้วครับ นี่ ปลาอะไรอ่ะ เอาลูกปลาตีเหรอ
ก็จะเอาลูกปลานิลตีดู
เออว่ะ อ๋อจับให้
ย้อนเหรอวะ เฮ้ย
หลุด
หลุดเหรอ
ย้อนมานี่ นี่
ย้อน
ตัว8 ขีด
เฮ้ยใส่เตาเผาอยู่นะเนี่ย
อย่างน้อยก็มีตัวนี่ เฮ้ย
หลุด
โอ้ อะไรครับเนี่ย นายงัดแล้ว
หลุด
ฮะ อยู่
ตัวเล็ก ก็เป็นแรงดีใช่ปะ
ตัวเท่าขี้ตานะ
เออ
มือยุ่งกับไส้โลกเลย
พอได้ไหนโชว์หน่อย
ใหญ่อยู่นะ
โดดตัวลอยโชว์
ตัวตะกี้ตา
ชมกันเรื่อยๆครับ
2 ตัว 3 โลอ่ะ
ได้อยู่ที่2 ตัว 3 โลเนาะ
2 ตัว 3 โล
อยู่นะกบเอาแล้ว ออกแบบโคตรฝืดเลย
เอาใช้งานหน่อย นี่ครับ ผลประกอบการวันนี้นะครับ โอครับ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้2 วัน 1 คืนนะครับ กับทริปอ่างประแสนะฮะอันนี้คือผลประกอบการ
เอา
ไอชะโดกี่ตัว
ไอ้นั่นมันรวมอยู่ เอาไหม
ไม่ต้องแล้วพี่2 4 6 8 ตัว
7 8
8 ตัวนะฮะนี่ก็ ขอบคุณไปทางนักกบด้วยนะครับที่ แนะนำหมายเป็นคนชวนเรามานะฮะ ก็มาเจอกันครั้งแรกก็ที่นี่นะฮะ มิตรภาพดีๆสำหรับนักตกปลาด้วยกันครับ โอเคครับนี่ถือว่า มือใหม่ครับหลุดขาดเยอะโอเค คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายครับ